ถึงเวลาที่ผมจะแต่งกลอนให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนนั่งลงนั่งลงนะครับนั่งลงตั้งใจฟัง
กี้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 
อย่าเพิ่งกี้กี้กลอนนี้เป็นกลอนที่เพราะมากผมจะแต่งให้ฟัง เตรียมให้คะแนนนะครับ เตรียมฟังแต่งกลอนนะ
0
<coughs> ยังไม่ได้พูดเลยกับยานี11ในยุคเอโดะนั้นรุ่งเรืองเส้นขอบฟ้าแสนไกลล่าถอยบนผืนดินหนักแน่นแตกพ่าย
คำหยาบ สุนทรภู่ครูกวีขี่สแมช
แต่มิตายเป็นไงจบแล้ว รวมเป็นเส้นขอบฟ้าแสนไกลล่าถอยบนผืนแผ่นดินหนักแน่นแตกพ่ายมิตายโคตรคม โอ้ คมเกินซึ้งกินใจนะขอรับเป็นกลอนที่ดี10 เต็ม 10ไปเลย
10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
มีดคมกว่า
เอ้ยอย่าแทงนักเรียนได้แต่งกลอนไฮกุแล้วรู้สึกดีชะมัดเลยคนฟังก็รู้สึกดีอ้าวนั่งเลยครับนั่งเลย <laughs> ชุดโคตรเลอะเลย <laughs> ชุดผมแม่งโคตรเลอะโคลนอ่ะอุ้ยผมนั่งแต่งกลอนอยู่แต่ว่ามีพวกมองโกมานั่งฟังด้วยครับ
หนีก่อนนะ 555
ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเอารับพรนะรับพรนะโยมนะขนาดมองโกยังฟังอ่ะยามท่ามกลางความตายยืนหยัดเคียงข้างกันเสมออุ้ยโรแมนติกจังครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ก่อนจบแล้วขอรับ
ซักผ้าบ้าง
ยืนท่ามกลางความตายยืนหยัดเคียงข้างกันเสมอและครั้งหนึ่งก็เคยยิ่งใหญ่กินใจยิ่งนัก
มาฟังกลอนกันเหรอ
ใช่คนดู 17,000 ฟังกรครับออกไปแล้ว 16,000 ที่เหลือรีพอดิวครับ เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย เป็นกรเพราะๆในสมัยเอโดะครับ